สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ มื้อนี้แอดมินสีตามเอาเลขวัดป่าหวายนะครับ มาให้พี่น้องได้ติดตามมารับชมนะครับ หลังจากงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เข้าตรงๆเลยนะครับ ศูนย์ห้า เข้าตรงๆเลย เลขวัดป่าหวายนะครับ โดยหลวงตาเพิ่นก็ให้มาทุกงวดนะครับ งวดที่ผ่านมานี่โชคดีกันไปนะครับ ศูนย์ห้า งวดนี้สิมาตัวใดเพิ่นสิได้ตัวใด เดี๋ยวแอดมินสิพาพี่น้องไปเบิ่ง อ่าตัวเลขข้อมูล นะครับ ตัวเลขโชคลาภของเพิ่น ในงวดนี้นะครับ สำหรับ ตัวเลขของวัดป่าหวายเฮาก็ติดตามกันมาหลายงวดแล้วนะครับ แล้วก็โชคดีมาตลอด ก็ฝากพี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องของเด้อนะครับ พี่น้องอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยครับเด้อเพราะว่าเลขของหลวงตาเพิ่นนี่เพิ่นสิ โชคดีตลอดนะครับ เลขของหลวงตา วัดป่าหวาย เดี๋ยวเฮาไปติดตามมารับชม ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปพร้อมๆกันเลยครับ
เพิ่นเพิ่นให้หาหกตัวนี่เจ้าคิดว่าเจ้าสิหาได้อยู่บ่
หาได้บ่ล่ะ
<laughs> ก็บ่รู้คือกันจ้ะแต่ว่าก็ไปพ้อหมู่ทางอื่นจั่งซี้ก็ได้เบิ่งให้เลานำ
ว่า โอ้อันหมู่ที่ว่าขายลอตเตอรี่นำกันนั่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ ถ้าบ่ได้ก็คือเอาตัวที่เจ้าของเก็บไว้นี่ล่ะ
เพิ่นบอกเพิ่นบอกให้หาหกตัวให้
ไปให้เลา จ้ะ
คันหาบ่ได้นี่ก็ ก็เอาเอาเท่าที่ได้แม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
สรุปแล้วได้ได้ให้เพิ่นจักใบแล้ว
ตอนนี้ก็มีแต่เลขเจ้าของ
ได้ได้ได้หามาเบิ่งกันนะ ที่ว่าเจ้า
ตอนนี้ก็มีแต่เลขเจ้าของที่เก็บไว้ให้เลาจ้ะ
อืม
สามสองสี่กับ
เดี๋ยวนะให้
กับ
เอฟ ซี เบิ่งนำแน่ค่ะ
สามสองสี่กับสามสี่สอง
นี่นะคะอ่า
จ้ะ อันนี้มันเป็นสองสองเจ็ดหก
เป็นเป็นเป็นหลวง เพิ่นเพิ่นเอิ้นหลวงพ่อหลวงตา
น้อง รอเอ พวกมนุเอิญก็คือหลวงตาพันธุ์แม่นใช่ไหมจ๊ะ
หลวงตาวัดป่าหวายเป็นบ่ค่ะ
จ้ะ
หลวงตาวัดป่าหวายให้คุณพี่เพิ่นมาหาลอตเตอรี่ให้เป็นเลขหกโตได้ได้ขอเบิ่งเลขเพิ่นได้เด้อค่ะ
นี่จ้ะ
เพิ่นว่าให้หารางวัลที่หนึ่งให้หกโตถ้าบ่ได้หกโตก็เอาสามโตบ่
จ้ะ
สรุปแล้วเพิ่นเน้นชุดใดนี่มันเป็นแปดแปดศูนย์สามสองสี่เนี่ยบ่
แม่นจ้ะ
หรือแปดแปดศูนย์สามสี่สองมันบ่
จ้ะ
แล้วอันรองลงมานี่เป็นศูนย์สี่ห้านี่หมายความว่าจังใด ศูนย์สี่ห้าสองเจ็ดหก
คือ คือสามชุดนี่แหละจ้ะเพิ่นให้หาให้
อื
หาให้หกโตเลยแม่จ้ะ
ม เพิ่นให้หาให้ภายในนี่
แม่น
ให้หาให้หกโต
แม่นจ้ะ
อันได้ได้จักใบไป
หกตัวนี้ถ้าได้ได้จ้ะ
ได้ตั้งหาโตบ่คือจังใด
ได้แต่สามตัวหลัง
อืม
สามตัวท้ายแม่จ้ะ
เจ้าว่ามันหาเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกเจ้ามื้อใดนี่เดี๋ยวถามได้อ
ไอ้เราออกมาก่อนมือเลขออกนะจ๊ะ เอ้ยไม่ใช่
หลังเลขออก
ไอ้หลังเลขออกเราบอกให้หาให้เลยแม่จ้ะ
หลังเลขออกนี่เพิ่นสร้างให้หาหารางวัลที่หนึ่งให้เพิ่นวาจั่งซี้บ่
แม่นจ้ะมันก็เขียนบอกว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งสิล่ะ
อ
หาตัวนี้ให้แน่
ื
งวดที่แล้วก็เอา
ม
เขียนแบบเดียวกันนี่แหละจ้ะเป็นรางวัลที่หนึ่งคือกันเราเขียนให้
เป็น เป็นตัวใดงวดที่แล้วเราให้เจ้าหาแต่ว่าเพิ่นเอามาปล่อยมันเป็น
น้อยจำบ่ได้จ้ะเพราะว่ามันเลขไอ้
เพิ่นเอามาปล่อยมันเป็น สี่ มันเป็นศูนย์ห้ากับสามสอง
อืม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อข่อยค้นข้อมูล หูแต่ว่ามันเป็นศูนย์ห้าข้างล่างข้างบนมันเป็นถ้าจำบ่สองคืออย่างเนี้ยเลขเลขวัดปานวาย
หนูก็จำบ่ค่อยได้ เพราะว่ามันมีแต่แบบงวดผ่านงวดไปเลยสิแม่จ้ะ
อืมแต่ว่าเพิ่นเพิ่นจะเอามาปล่อยชาวบ้านนี่ก็เลขออกแค่มือสองมือเด้
เป็นงวดผ่านงวด อาจจะแม่นไปอีกรอบหนึ่งจ้ะ
อืม แต่ว่าเพิ่นจะบอกเจ้าประจำมันบ่ให้หาซื้อรางวัลที่หนึ่งให้
แม่นจ้ะเพิ่นสิเอามาให้
อืม
สมัครเพิ่นสิให้ยายยายเรายายก็สิมาให้หนูต่อสิแหมให้หนูหาให้
อ๋อมาให้มาให้คุณพี่หาว่า
จ้ะ
หลวงตามาฝากไว้
เพราะว่าหมู่หนูก็ขายนำกันกับยายน่ะยายสิเป็นคนสนิทคนลึงเพิ่นเที่ยวโทรหาอยู่มาเช้าแหละจ้ะ
ค่ะ อันยายถือน้ำเพิ่นบ่กับหลวงพ่อป้าไว้เนี่ย
ไอ้เพิ่นก็เคยถืออยู่เดะล่ะจ้ะเคยถืออยู่
อืม ป้าดงวดนี้
เพราะว่ามีเลขถ้ามีเลขว่าใดเราสิโทรหายายประจำ
งวดนี้แสดง
ถ้าลางเที่ยมันก็เหมาเลขให้เหลือสิบใบยี่สิบใบเพิ่นก็เหมาให้
แสดงว่างวดนี้เพิ่นมั่นใจเด้อเนาะเพิ่นจังให้บอกหารางวัลที่หนึ่งให้นะ
อาจจะเป็นไปได้จ้ะ
เลขหกตัววันไม่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยขอจดแน่เด้อข่อยขอจดแน่อันที่ว่าเพิ่นเขียนให้รางวัลที่หนึ่งนะ
จ้ะ จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะจดให้ เอฟ ซี นะอันเลขอยู่ในนี่เนี่ยมันเป็น แปดศูแปดแปดศูนย์สามสองสี่
ลืมเบิ่งตำราเรียงเบอร์เนาะโอ้ยเรียงเบอร์ แม่ค้าบ่มีเรียงเบอร์บ่
ศูนย์สี่ห้า
บ่จ้ะหนูบ่ได้เข้าตลาด
ศูนย์สี่ห้าสองเจ็ดหกกับแปดแปดศูนย์สามสี่สองเพิ่นเพิ่นเน้นตัวใดเพิ่นบอกเจ้านี่ เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้เน้นตัวใด
ส่วนมากเพิ่นบ่ได้เน้นแหมจ้ะเพิ่นมีแต่ให้สามตัวนี้มา
เพิ่นไล่หาในภายในนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะให้หาสามตัวนี้
อืม เพิ่นบ่ได้บอกว่าเน้นตัวใดแต่ว่าแปลกอยู่แต่ว่ามันมีอยู่เนี่ยสองชุดที่ว่ามันเลขจับกัน
แม่น จ้ะ
แปดแปดศูนย์สามสองสี่กับแปดแปดศูนย์สามสี่สองเนาะ
จ้ะ
อ่าขอบคุณคุณพี่หลายๆนะคะเด้อที่มาแบ่งปันนะคะ งวดนี้ตัวใดขายดี
วันนี้เหรอ
งวดว่าหันขายบ่กี่มือกับเบิดมันบ่เอาเอาเอามาจากชุดนี่อยู่อยู่ในแผง
เอามาพันหนึ่งใช่ไหมล่ะมาพันหนึ่งจ้ะ
ในแผงนี่ ขายจักมือเบิด
ไอ้ส่วนมากสิไป ที่แรกก็มีแต่วนไปขายได้มื้อละสามสามพันสี่พันก็เข้าบ้านแต่ว่าจะไปเน้นื
อ ม
รอรอเลขออกจักประมาณสามมื้อสามมื้อืแต่ว่าคนที่ซื้อดี
อ ม
ก่อนเลขออกนะสามมื้อกับมื้อสามกับมื้อเลขออกพอดีแม่จ้ะ
อืม อืมแต่ว่างวดนี้เพิ่งจะมาขายมือแรกมันบ่
แม่นจ้ะ
แต่ว่าหลวงตาบ้านหลวงตาวัดป่าหวายเพิ่นก็สั่ง สั่งคือสามจุดนี่ให้หารางวัลที่หนึ่งให้โอ้เพิ่นระบุเลยเนาะว่ารางวัลที่หนึ่งเพิ่นบ่ได้บอกว่า
จ้ะ <laughs> เพิ่นระบุไว้เป็นรางวัลที่หนึ่งเลยเด้
อืมเพิ่นบ่ได้บอกว่า
งวดที่แล้วก็ว่าจั่งซี้คือกันจ้ะ
อืม
รางวัลที่หนึ่งเพิ่นก็บอกจั่งซี้ล่ะให้หาตัวนี้
แต่ว่าหนึ่งในนั้นมันมีศูนย์หานะมันบ่
จ้ะ
อืมแปลกเนาะโอ้ย
แต่ว่าก็ส่วนมากหาบ่ค่อยให้เลาได้ตรงตรง
มันหายากอยู่ได้เลขหกตัว
หกโตจ้ะถามผู้ใดกายหนูก็เบิ่งนำอยู่แต่ว่าหั้นบ่มีบ่มีจักเทื่อ
อื ม เพราะว่า
ก็ได้จำใจเอาเลขสามตัวหลังไปให้เลาสุดท้ายเลาเอานำ
เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่มันเป็นแปดศูนย์ห้าเนาะรางวัลที่หนึ่งข้างมันเป็นเลขข้างหน้ารู้สึกว่าจะเป็นสามเจ็ดห้าแปดศูนย์ห้าเนี่ยแหละรางวัลที่หนึ่งโอ้ยวันนี้ก็สร้างเพิ่นก็สร้างแต่รางวัลที่หนึ่งรางวัลอื่นเพิ่นบ่สร้างมันบ่
จ้ะ แม่นจ้ะเลขออกมาใหม่ๆเลาสิเอาให้
<laughs> แสดงว่าเพิ่นได้ต่องวดเนาะ
เอาให้ยายแล้วมาหาช่วยกัน
แม่นบ่
ค่ะ
แสดงว่าเพิ่นได้ต่องวดเลย
แม่น
อืมแปลกเนาะสั่งแต่รางวัลที่หนึ่งรางวัลอื่นบ่สั่ง
<laughs> แม่นอีหลีล่ะจ้ะ
อ้าวขอบคุณคุณพี่หลายๆเด้อที่มาแบ่งปันนะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะซูมให้เบิ่งอีกรอบนะคะ เลขหลวงตาวัดป่าหวายที่เพิ่นสั่งเพิ่นเจาะจงเฉพาะรางวัลที่หนึ่งนะคะเพิ่นให้หาให้เป็นเลขหกโตวนะคะนะคะแปดแปดศูนย์สามสองสี่สองสี่ห้าสองเจ็ดหกนะคะศูนย์สี่ห้าสองเจ็ดหกแปดแปดศูนย์สามสี่สองนะคะนะคะหลวงตาป่าหวายเพิ่นสั่งนะคะนะคะเพิ่นบอกว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะให้หาให้นะคะให้คนขายลอตเตอรี่หาให้คนขายลอตเตอรี่เพิ่งจะหาได้สามตัวท้ายนะคะ เลขหกตัวหามาทันได้นะคะนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะงวดที่ผ่านมาเลขวัดป่าหวายกับเขาศูนย์หาตรงๆนะคะงวดนี้เฮาก็มาค่อยติดตามว่าใกล้ๆมือหลวงตาวัดป่าหวายเพิ่นจะให้โตใดเน้นแท้ๆนะคะ เพิ่นให้เลขเพิ่นบ่เกินสองคู่นะแต่ละงวดนี้บ่เกินสองคู่งวดที่ผ่านมาเดี๋ยวนนทิยาจำบ่ผิดเพิ่นให้สามสองกับศูนย์ห้าก็เข้าศูนย์ห้าตรงๆนะคะงวดนี้ข้อมูลมาตั้งแต่ต้นงวดเลยนะคะเพิ่นฝากซื้อเพิ่นบอกว่าหารางวัลที่หนึ่งให้แน่เอาเลขในนี่คือแปดแปดศูนย์สามสองสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สองกับศูนย์สี่ห้าสองเจ็ดหกนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนะคะ เป็นแนวทางของหลวงตาวัดป่าหวายนะคะเพิ่นฝากคนขายลอตเตอรี่ให้หารางวัลที่หนึ่งให้นะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนบ้านเดียวกันคนขายลอตเตอรี่ก็อยู่บ้านป่าหวายนะคะนนทิยามาเจอเพิ่นนะคะนะคะนนทิยาขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ